รัฐมนตรีในเกาหลีใต้เขาก็บุกเข้าไปถึงกัมพูชาเลยนะฮะสื่อหลายสำนักในเกาหลีใต้รายงานภารกิจของคิมจินอารัฐมนตรีช่วยกระทรวงต่างประเทศคนที่สองของเกาหลีใต้โดยเธอและคณะทำงานของเกาหลีใต้ได้ลงพื้นที่ไปยังฐานขบวนการสแกมเมอร์ขนาดใหญ่แห่งหนึ่งในชานกรุงพนมเปญเมืองหลวงของกัมพูชาซึ่งรายงานระบุว่าห่างจากเมืองหลวงประมาณหนึ่งชั่วโมงผู้สื่อข่าวสำนักข่าว เค บี เอส ของเกาหลีใต้รายงานว่าฐานสแกมเมอร์ดังกล่าวถูกเรียกว่าเป็น Prince Complex ซึ่งครั้งหนึ่งเชื่อว่าเป็นฐานขบวนการหลอกลวงออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในกัมพูชาด้วยซ้ำสื่อเกาหลีใต้รายงานว่าการลงพื้นที่ครั้งนี้มีเจ้าหน้าที่กัมพูชาร่วมอำนวยความสะดวกซึ่งเจ้าหน้าที่กัมพูชาเปิดเผยว่าในตอนแรกทางการกัมพูชาได้รับข้อมูลแต่พอเริ่มสอบสวน Scammer Center แห่งนี้ก็พบว่าผู้ซึ่งก่อเหตุได้หลบหนีออกจากพื้นที่ไปเรียบร้อยแล้วเมื่อตำรวจกำลังจะไปถึงผู้สื่อข่าว เค บี เอส ซึ่งลงพื้นที่ร่วมกับคณะของเกาหลีใต้เปิดเผยว่าภายในอาคารบางห้องยังมีขวดน้ำถ้วยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปวางทิ้งไว้อยู่เลยเช่นเดียวกับอุปกรณ์ในการหลอกลวงออนไลน์ที่ยังวางอยู่อย่างกระจัดกระจายเอาจริงๆแล้วสำหรับเกาหลีใต้ในรอบนี้เขาจะยกระดับในการกดดันประเทศในอาเซียนในเวทีหารือซึ่งจะเป็นอาเซียนบวกสามหรือบวกหกอะไรเนี่ยที่เขาจะจัดเป็นอาเซียน Summit สองพันสิบห้าก็จะเป็นประเทศในเอเชียตะวันออกซึ่งอาเซียนดึงเข้ามาแล้วก็เชิญมาก็เขาจะหารือกันนะฮะตามที่ The Standard รายงานเมื่อเช้าก็คือว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เต็มไปด้วยอาชญากรรมข้ามชาติที่ถูกสร้างอย่างเป็นระบบถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวเพื่อรับมือกับกรณีที่ชาวเกาหลีใต้ถูกหลอกไปให้ทำงานในต่างประเทศนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวทางการเกาหลีใต้เขาจะกดดันเรื่องนี้ผู้อำนวยการฝ่ายความมั่นคงของเกาหลีใต้มีชื่อว่าวีซองเลียเขาบอกว่าเกาหลีใต้เตรียมนำประเด็นสแกมเมอร์เข้าหารือกับชาติอาเซียนในการประชุมอาเซียน Summit สองพันยี่สิบห้า ตั้งแต่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด ตุลาคมพร้อมสร้างกรอบความร่วมมือแบบพหุภาคีอาเซียน Summit เป็นโอกาสที่จะสร้างความร่วมมืออย่างเป็นระบบเช่นการสอบสวนร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในแต่ละประเทศของอาเซียนเกาหลีใต้วางแผนที่จะหารือเรื่องสแกมเมอร์ทั้งในระดับนานาชาติซึ่งอาจจะรวมไปถึงแม้กระทั่งสหประชาชาติและก็ โอ อี ซี ดี ในอนาคตด้วยโดยที่เขามองว่าความร่วมมือเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะเกาหลีใต้ประเทศเดียวไม่สามารถแก้ไขอาชญากรรมข้ามชาติได้คือจริงๆศูนย์ Scammer Town เนี่ยมันต้องบุกเผาแล้วก็ต้องฝังหัวหน้ารังอ่ะซึ่งคนเดียวซึ่งน่าจะมีศักยภาพในการทำก็คือฮุนเซนหรือฮุนมาเน็ตคือคุณต้องใช้ทหารที่กัมพูชาในการเคลียร์รังต่างๆเหล่านี้ฆ่าทิ้งให้หมดพูดง่ายๆใช่ไหมแต่ว่าคืออาจจะไม่ได้ฆ่าจริงๆว่า นำมาสู่การดำเนินคดีอะไรเงี้ยฮุนมาเน็ตนะฮะนายกกัมพูชาได้ออกมาแสดงความเสียใจต่อชาวเกาหลีใต้ที่เสียชีวิตจากอาชญากรรมสแกมเมอร์แล้วก็ให้คำสัญญาว่าจะใช้มาตรการปกป้องพลเมืองจากเกาหลีใต้ในกัมพูชาอย่างเข้มงวดมากขึ้นพร้อมทั้งแสดงความกังวลว่ามาตรการการยกระดับความปลอดภัยที่ห้ามนักท่องเที่ยวไปบางพื้นที่ของกัมพูชาอาจจะกระทบต่อการลงทุนและการท่องเที่ยวของประเทศอ๋อแน่นอนก็คุณปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้เองไง รัฐมนตรีต่างประเทศเกาหลีใต้ระบุว่าเกาหลีใต้ต้องดำเนินมาตรการดังกล่าวเพราะความร้ายแรงของปัญหาในปัจจุบันมันมากขึ้นเรื่อยๆและมันซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆเอาจริงทั้งหมดนี้เนี่ยมันสะท้อนเลยว่า เมื่อความที่ก๊วน Prince Group แก๊งนรกนี้สูบเงินจากคนไปทั่วโลกแล้วก็เอาเงินที่มีอยู่ไปค้ำจุนระบอบฮุนเซนเสร็จแล้วนอกเหนือไปจากนั้นยังล่อลวงพลเมืองของประเทศอื่นเข้าไปทำงานเยี่ยงทาสด้วยเนี่ยนะฮะในที่สุดแรงกดดันมันก็จะมีให้ระบอบฮุนเซนนั้นพังทลายลงถ้าเกิดไม่ยอมที่จะกำจัดท่อน้ำเลี้ยงนี้เพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามาถึงจุดนี้เนี่ยมันมันหนีไม่พ้นแล้วนะฮะ ใน Manager มีการให้สัมภาษณ์ของดร.อัจพิสารวันนี้ที่ดร.อัจเขาให้มุมมองเรื่องเศรษฐกิจของกัมพูชาเนี่ยนะฮะว่าเนื่องจากการย้ายฐานการผลิตของญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ประกอบกับการปิดด่านชายแดนของไทยส่งผลให้ราคาสินค้าของกัมพูชาปรับตัวสูงขึ้นอย่างรวดเร็วค่าเงินเรียลของกัมพูชาอ่อนลงมากทุนสำรองเงินตราระหว่างประเทศของกัมพูชาซึ่งมีอยู่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐลดลงมาตอนนี้อยู่ที่ไม่ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐต้องนำเงินดอลลาร์ออกไปซื้อสินค้าจากต่างประเทศขณะที่คนกัมพูชาส่วนใหญ่จะไม่มีรายได้เพราะที่ผ่านมาเนี่ยรายได้ของคนกัมพูชามาจากต่างชาติซึ่งเข้าไปลงทุนตั้งโรงงานการไปขายแรงงานในต่างประเทศก็มีโดยเฉพาะในประเทศไทยส่วนสินค้าเกษตรของกัมพูชาเช่นมันสำปะหลังและก็มะม่วงแก้วขมิ้นซึ่งส่วนใหญ่นะจะส่งมาขายในไทยก็ขายไม่ได้เพราะว่าไทยนั้นดันไปปิดด่านอีกทั้งยังเจอมาตรการปราบปรามสแกมเมอร์และธุรกิจสีเทาของสหรัฐเกาหลีใต้เนี่ยก็มีมาตรการต่างๆเหล่านี้ด้วยทำให้เงินที่ส่งไปหล่อเลี้ยงผู้ซึ่งมีอำนาจในรัฐบาลในกรุงพนมเปญก็ขาดหายไปด้วยจึงเท่ากับว่าตอนนี้กัมพูชากำลังเจอปัญหารอบด้านดร.อภิสารวันนี้บอกว่าการที่กัมพูชาเจอสภาพเช่นนี้ประเทศมหาอำนาจทางเศรษฐกิจอย่างสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นและเกาหลีใต้มีมาตรการต่างๆเกี่ยวกับกัมพูชาออกมาจะช่วยให้ไทยมีโอกาสชนะในการต่อสู้กัมพูชาอย่างมากยิ่งขึ้นขณะนี้ไทยมาถูกทางแล้วหากไทยดำเนินมาตรการกดดันด้วยการปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชาต่อไปพร้อมทั้งกดดันทางการทหารและก็ร่วมมือกับนานาชาติในการปราบปรามสแกมเมอร์ในกัมพูชาจะทำให้ในที่สุดรัฐบาลกัมพูชาต้องขอเจรจาและดำเนินการตามข้อเสนอของไทยอันนี้ถ้าดร.อภิสารวณิชประเมินว่าฮุนเซนเป็น rational thinker นะฮะซึ่งไม่แน่เสมอไปดร.อาจยังประเมินสถานการณ์ของประเทศกัมพูชาด้วยว่าตอนนี้กำลังเข้าสู่ยุคตกต่ำของฮุนเซนโดยเฉพาะปัญหาทางเศรษฐกิจที่มีผลให้อำนาจของฮุนเซนนั้นสั่นคลอนเนื่องจากปัญหาต่างๆล้วนนำไปสู่ความอดอยากยากจนของชาวกัมพูชาจึงเชื่อว่าในที่สุดแล้วคนกัมพูชาจะลุกฮือขึ้นมาขับไล่รัฐบาลฮุนเซนแต่ส่วนใหญ่การลุกฮือขับไล่ผู้นำซึ่งไม่ได้มีความชอบธรรมหรือบริหารประเทศได้ไม่ดีเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นนะฮะส่วนใหญ่คุณจะเห็นการชุมนุมอย่างต่อเนื่องในในประเทศซึ่งไม่ได้เป็นการปกครองแบบเผด็จการหรือเอาจริงๆแล้วผู้นำเนี่ยแหละมีความชอบธรรมแล้วก็ไม่สมควรโดนโค่นในกรณีนั้นนั่นแหละส่วนใหญ่คุณจะเห็นการชุมนุมซึ่งคึกคักเพราะว่ามันจะเป็นประเทศซึ่งบริหารได้ดีแล้วก็พลเมืองเนี่ยมีความกระตือรือร้นในการออกมามีส่วนร่วมแปลความง่ายๆคือว่าการชุมนุมจะเกิดขึ้นมากกว่าในประเทศซึ่งเป็นประชาธิปไตยและพลเมืองโดยฐานะส่วนใหญ่โดยเฉลี่ยเนี่ยมีจะกินพอควรอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเป็นประเทศยากจนซึ่งคนนั้นยากลำบากในการใช้ชีวิตแล้วก็มีโครงสร้างอำนาจซึ่งมีความชัดเจนว่าไม่ได้เป็นประชาธิปไตยแบบพหุนิยมอะไรเงี้ยมันยิ่งไม่ค่อยมีการเคลื่อนไหวของมวลชนคือการเคลื่อนไหวของมวลชนหนักๆมันจะสำเร็จในกรณีที่ประเทศนั้นเอาจริงๆแล้วเป็นประชาธิปไตยพอสมควร แต่ว่าถ้าเป็นเช่นนั้นมันก็ไม่ต้องโค่นรัฐบาลไงคือในประเทศซึ่งควรจะโค่นเนี่ยม็อบเนี่ยมันจะจุดไม่ติดคราวนี้ดร.อัดวิเคราะห์ไปถึงขั้นที่ว่ากัมพูชามีโอกาสจะเกิดสงครามกลางเมืองโดยเฉพาะชาวบ้านที่อาจจะทนไม่ไหวเนื่องจากทรัพย์สินต่างๆไปอยู่ในมือตระกูลฮุนหมดขณะที่คนกัมพูชาไม่มีจะกินไม่มีรายได้และของแพงความยากลำบากอาจจะทำให้ประชาชนลุกฮือส่วนใหญ่ประชาชนเขาลุกฮือเวลาเขามีกำลังนะมันไม่ใช่เขาลุกฮือเวลาเขามีความยากลำบากอย่างไรก็ดีเมื่อเป็นเช่นนี้ดร.อัดเขาวิเคราะห์ไว้ว่าคนกัมพูชาณเวลานี้ไม่มีจะกินไม่มีรายได้ของแพงความยากลำบากอาจจะทำให้ประชาชนนั้นออกมาประท้วงหรือแม้กระทั่งปฏิวัติฮุนเซนนะฮะคราวนี้ฮุนเซนมีกำลังทหาร บี เอช คิว อยู่ประมาณ ห้าพัน ถึง หกพัน นายแต่ถ้าเทียบกับจำนวนประชากรกัมพูชาที่มีมากกว่า สิบเจ็ด ล้านคนแล้วทหาร บี เอช คิว ก็สู้ไม่ได้รอบนี้เราอาจจะได้เห็นกัมพูชาแบบที่เป็นการลุกฮือขึ้นมาของประชาชนโค่นระบอบฮุนเซนที่เริ่มเสื่อมอำนาจคนกัมพูชาที่ไม่เห็นด้วยกับสงครามที่มารบกับไทยก็อาจจะต้องการเปลี่ยนฮุนเซนด้วยก็คือหลังจากที่ฮุนเซนเขย่าการเมืองไทยสำเร็จนะฮะแล้วก็เปลี่ยนรัฐบาลไทยไปเรียบร้อยแล้วนะฮะด้วยการแฉคลิปเนี่ยกลายเป็นว่าเดี๋ยวอีกหน่อยฮุนเซนจะเผชิญกับจุดจบเองดร.อัดเขาชี้ด้วยว่าการที่เฉินจื้อซึ่งวินเซนต์ได้รับการตั้งเป็นที่ปรึกษาของฮุนเซนเนี่ยปฏิเสธได้ยากว่าตระกูลฮุนไม่ได้มีส่วนรู้เห็นกับธุรกิจสแกมเมอร์ของนายเฉินจื้ออีกทั้งเจ้าของของธุรกิจสีเทาสิบรายที่ถูกทางการสหรัฐขึ้นบัญชีดำก็ล้วนแล้วแต่มีส่วนเกี่ยวข้องกับอำนาจทางการเมืองของฮุนเซนและฮุนมาเน็ตทั้งสิ้นโดยนักธุรกิจเหล่านี้มีทั้งทำธุรกิจคาสิโนสแกมเมอร์ค้ามนุษย์อสังหาสีเทาและธุรกิจฟอกเงินส่งผลให้ภาพลักษณ์ของกัมพูชากลายเป็นศูนย์กลางของอาชญากรรมระดับโลกอีกทั้งยังมีข้อมูลด้วยว่ารัฐบาลกัมพูชาได้ใช้วิธีการบริหารประเทศแบบรัฐบีบบังคับโดยบีบบังคับให้หน่วยงานและบุคลากรของรัฐเอื้ออำนวยให้แก่ธุรกิจสีเทาและขบวนการฟอกเงินดังนั้นประเทศที่จะให้การสนับสนุนกัมพูชาก็ต้องคิดหนักอีกก็ก็คงจะไม่ไม่ค่อยมีแล้วที่สนับสนุนเพราะฉะนั้นมันมีความชัดเจนว่าเขาเป็น criminal state หรืออย่างน้อยเป็นรัฐซึ่งได้รับการค้ำจุนโดยอาชญากรหรือกวนอาชญากร ข้ามชาติที่ดูดซับทรัพยากรซึ่งเป็นเงินของพลเมืองในหลายประเทศพร้อมๆกับล่อลวงให้มีประชาชนเข้าไปทำงานในโรงงานเยี่ยงทาสผมคิดว่าเดี๋ยวฝั่งในไทยเนี่ยน่าจะมีประเด็นที่เป็นการอายัดทรัพย์สินหรือเป็นการรายงานข่าวเพิ่มเติมที่ทำให้คนนั้นรู้สึกว่ารัฐบาลไทยมีส่วนร่วมในภารกิจในการจัดการกับกลุ่มต่างๆเหล่านี้ในกัมพูชานะครับเดี๋ยวรอดูว่ามันจะมีอะไรแบบนั้นหรือไม่แบบที่ปปงยึดทรัพย์คนนู้นคนนี้นะฮะ ถ้ามาดูในเพจ ซี เอส แอล เอ เขาก็รายงานว่าเว็บไซต์ของ Prince Group Thailand เนี่ยถูกทำให้เข้าถึงไม่ได้แล้วนะฮะ โครงสร้างแก๊งนรกของนายเซินจื้อเชนซีคือหัวหน้า Chairman Prince Group ก็คือวินเซนต์นะฮะ ส่วนซูยุนหรือแซนดี้ซูเป็นผู้จัดการการเงิน แล้วก็ซินฮวนอาลันโยนะฮะเป็นฝ่ายฟอกเงินนะฮะก็ครบวงจรนะฮะอันนี้อันเดียวอยู่แคเรนเชนแจ็คซูและเท็ดลีแล้วก็ลีโบแล้วก็อิงดาราเป็นผู้ร่วมขบวนการหลักในบริษัทเครือข่ายในกัมพูชา อย่างเช่น Cambodia Heng Sin Golden Fortune Casino Jin Bei Group ถูกใช้เป็นช่องทางในการฟอกเงิน และเป็นแหล่งแรงงานบังคับด้วย ผลลัพธ์ทางกฎหมายที่เกิดขึ้นในรอบนี้ก็คือว่า โอแฟก นะฮะและก็ FinCEN ของสหรัฐประกาศใช้มาตรา สามร้อยสิบเอ็ด ของกฎหมาย ยู เอส Patriot Act ซึ่งผ่านในยุคบุชเพื่อตัดขาด Prince Group และ Huione Group ออกจากระบบการเงินของสหรัฐ ทรัพย์สินในสหรัฐหรือที่เชื่อมโยงกับสหรัฐอเมริกาทั้งหมดถูกแช่แข็ง บุคคลหรือองค์กรใดที่ให้ความช่วยเหลือก็จะถูกลงโทษเช่นกัน